สตาร์ทรถทิ้งไว้ 10 นาที เป็นการชาร์จแบตเตอรี่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ ถ้าสตาร์ทรถตัวเปล่าโดยที่ไม่ได้ขับเคลื่อนออกไปนะครับ อันนี้คือจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของระบบของเหลวในรถยนต์นะครับ แต่ถ้าการชาร์จไฟแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ ควรจะนำรถขับออกไปด้านนอกนะครับ ความเร็วประมาณ 1,500 รอบถึง 2,000 รอบ และใช้เวลาไม่น้อยกว่า 10 นาที จะมีการชาร์จประจุไฟเข้าแบตเตอรี่ ท่านที่ไม่มีเวลาเลย สตาร์ทอย่างเดียวหรือสายจอดนะฮะ ให้ชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับ ให้ประจุไฟเต็มอยู่ตลอดเวลา นี่คือการรักษาแบตเตอรี่ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานและทนทานครับ เพราะฉะนั้นใครที่สตาร์ทรถทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับ เป็นการช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของของเหลวในระบบเครื่องยนต์นะครับ แต่ไม่ช่วยในเรื่องของการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ครับ อยากมั่นใจทุกการเดินทาง เลือกแบตเตอรี่ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ FBBattery ไฟดีไม่มีทรยศ